สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับบิวอีกแล้วนะคะ กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยค่ะ ใครนะคะยังไม่กดติดตามอย่าลืมนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบิวกันด้วยนะคะ มาค่ะฮั่งเส็งนะ วันที่ 20 นี้ค่ะ ขยี้กันไปเลยนะคะ 2 และ 4 นะ 2 และ 4 นะคะ 2 ตัวค่ะเจาะไปเลยค่ะ 2 2 4 9 4 6 2 3 5 2 และ 9 9 3 ค่ะ 3 ตัวค่ะทุกคน 2 1 4 4 0 2 นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ 2 ตัวนะ 2 2 4 9 4 6 2 3 5 2 และ 93 ค่ะ ส่วน 3 ตัวนะคะ 2 1 4 และ 402 ค่ะ แนวทางที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอา 2 ตัวที่บิวให้ไปวิ่งลูด 19 ประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทัน เจอกันได้ที่ใน LINE แอดรวย8 VIP ค่ะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน